ศิลปินสาวน้อยจากไหนฮะ
จากหมอลำเสียงวิหคค่ะ
แนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
ว้าว ศิลปินตัวน้อยๆแต่ใจใหญ่ นี่คือฉายาของเขาคือศิลปินยอดกตัญญูนะฮะ บอกเลยว่านะวินาทีนี้ไม่มีใครรู้จักเขาบนโซเชียลมีเดียนะ ไม่มีใครไม่รู้จักเขาสันดอก
หนูก็ว่าอยู่ไม่มีใครรู้จักเขา หนูก็คือจังหูจักอยู่
สู้กับเบิ้งแน่สูเปลี่ยนเทิงในห่างเปลี่ยนเทิงพิธีก่อนเบ้าทุกขั้นตอนทุกรายการ ตั้งแต่หัวจะลดเท่ามือหนึ่งกูบอกแล้วเศร้ายางอยู่ พี่เดียวช่วยด้วยพี่แซมอยู่ไหน น้องอาอาย
ค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกับทีมงานโตเกียวมิวสิกหนูชื่นชอบใครเป็นพิเศษฮะในค่ายเพลงนี้
ค่ะ ชื่นชอบพี่สแตมป์พี่ลีโอ แล้วก็พี่ซีแกม แล้วก็ครูชินจังค่
โอ้ยว่าเป็นสีม่วงขาม
มี
ะ
ผู้ชิจังโอ้ยน่ารักที่สุดเลย
เบิดคายอ่ะเบิร์ดค่าย
ไม่ชอบพี่น้ำตาลเลยเหรอ พี่น้ำตาลก็เสียงดีนะ
ชอบค่ะ
อยากฟังเสียงพี่น้ำตาลไหมลูก นิดนึงก็ได้นะลูก อ่ะเดี๋ยววันนี้ยังไม่ให้ร้องเพลงนะฮะเพราะว่าเรามีโชว์พิเศษให้น้องอาอายในคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกของเราในค่ำคืนนี้ ฝากพี่น้องแน่
ค่ะ อีหลาขอฝากผลงานเพลงใจสอกบนเกาะนาคีด้วยนะคะ ตอนนี้ยอดอยู่ที่2.8 ล้าน
ปาด
ค่ะ
เก่ง
2.8 ล้าน เบิ้งศิลปินของพ่อลูกครูชินจังว่ามาดูเพลงครูจังอยากวิวแล้ว ตอนนี้ครูชินจังปล่อยเพลง6 เดือนทะลุ5แล้วครับ
ห้าเลยครับ
500,000 วิว
พอแล้วบอนาเซนแล้วบอ
หอดไป บ้านหอดอยู่กูเมียให้กูอยากเอาเพลงไปขึ้นผู้แต่งให้เอาขึ้นไปซะกูว่ายังศิละ มือนี้ฝากไปแม่ซื้อตัวแน่แม่เสียงมีผมกำลังรับชมทางบ้านอยู่ลูก
ค่ะ ขอฝาก เอายังล่ะ เอามา
ทำไมเดี๋ยวพ่อจูนก่อน ดาบีดาจีจีมือนี่พ่อนกมาลูกพ่อนกฝากพ่อมาเบิ้งลูกสาวฉันเนี่ยได้ว่าฉันเพิ่นมา
ค่ะ พี่น้องอยู่ทางบ้านเด้อค่ะเด้อฝากซื้อบัตรซื้อตั๋ว มาเบิง หยังล่ะ
มาบังอีหยังล่ะลูก
มาเบิงไข่โตเกียวมิวสิกเด้อค่ะ
มีเสื้อไผ่บ่ลูกมือนี่มีเสื้อไผ่บ่เฮา
มีค่ะ
ว้าวเดี๋ยวรอติดตามกันครับผมกับน้องอ๊ะอายจากเสียงวิหกนะครับผมขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บศิลปินสาวน้อยจากไหนฮะ
จากหมอลำเสียงวิหคค่ะ
แนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
ว้าว ศิลปินตัวน้อยๆแต่ใจใหญ่ นี่คือฉายาของเขาคือศิลปินยอดกตัญญูนะฮะบอกเลยว่านะวินาทีนี้ไม่มีใครรู้จักเขาบนโซเชียลมีเดียนะ ไม่มีใครไม่รู้จักเขาสันดอก
หนูก็ว่าอยู่ไม่มีใครรู้จักเขา หนูก็คือจังหูจักอยู่
สู้กับเบิ้งแน่สูเปลี่ยนเทิงในห่างเปลี่ยนเทิงพิธีก่อนเบ้าทุกขั้นตอนทุกรายการ ตั้งแต่หัวจะลดเท่ามือหนึ่งกูบอกแล้วเศร้ายางอยู่ พี่เดียวช่วยด้วยพี่แซมอยู่ไหน น้องอาอาย
ค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกับทีมงานโตเกียวมิวสิกหนูชื่นชอบใครเป็นพิเศษฮะในค่ายเพลงนี้
ค่ะ ชื่นชอบพี่สแตมป์พี่ลีโอแล้วก็พี่ซีแกมแล้วก็ครูชินจังค่
โอ้ยว่าเป็นสีม่วงขาม
มี
ะ
คุณชิจังโอ้ยน่า
เบิดค่ายอ่ะ
เบิร์ดค่าย
รักที่สุดเลย
ไม่ชอบพี่น้ำตาลเลยเหรอ
<laughs>
พี่น้ำตาลก็เสียงดีนะ
ชอบค่ะ
อยากฟังเสียงพี่น้ำตาลไหมลูก นิดนึงก็ได้นะลูก อ่ะเดี๋ยววันนี้ยังไม่ให้ร้องเพลงนะฮะเพราะว่าเรามีโชว์พิเศษให้น้องอาอายในคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกของเราในค่ำคืนนี้ ฝากพี่น้องแน่
ค่ะ อีหลาขอฝากผลงานเพลงใจสอบบนเกาะนาคีด้วยนะคะตอนนี้ยอดอยู่ที่2.8 ล้าน
ปาด
ค่ะ
เก่ง
2.8 ล้าน เบิ้งศิลปินของพ่อลูกครูชินจังว่ามาดูเพลงครูจังอยากวิวแล้ว ตอนนี้ครูชินจังปล่อยเพลง6 เดือนทะลุ5แล้วครับ
ห้าเลยครับ
500,000 วิว
พอแล้วบอนาเซนแล้วบอ
หอดไป บ้านหอดอยู่กูเมียให้กูอยากเอาเพลงไปขึ้นผู้แต่งให้เอาขึ้นไปซะกูว่ายังศิละ มือนี้ฝากไปแม่ซื้อตัวแน่แม่เสียงวิหกกำลังรับชมทางบ้านอยู่ลูก
ค่ะ ขอฝาก เอายังล่ะเอามา
ทำไมเดี๋ยวพ่อจูนก่อน ดาบีดาจีจีมือนี้พ่อนกมาลูกพ่อนกฝากพ่อมาเบิ้งลูกสาวฉันเนี่ยได้ว่าฉันเพิ่นมา
ค่ะ พี่น้องอยู่ทางบ้านเด้อค่ะเด้อฝากซื้อบัตรซื้อตั๋ว มาเบิง หยังล่ะ
มาเบิ่งอีหยังล่ะลูก
มาเบิงไข่โตเกียวมิวสิกเด้อค่ะ
มีเสื้อไผ่บ่ลูกมือนี่มีเสื้อไผ่บ่เฮา
มีค่ะ
ว้าวเดี๋ยวรอติดตามกันครับผมกับน้องอ๊ะอายจากเสียงวิหกนะครับผมขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บศิลปินสาวน้อยจากไหนฮะ
จากหมอลำเสียงวิหกค่ะ
แนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะน้องอาอายศักุณาพรเสียงวิหกค่ะ
ว้าว ศิลปินตัวน้อยๆแต่ใจใหญ่ นี่คือฉายาของเขาคือศิลปินยอดกตัญญูนะฮะบอกเลยว่านะวินาทีนี้ไม่มีใครรู้จักเขาบนโซเชียลมีเดียนะ ไม่มีใครไม่รู้จักเขาสันดอก
หนูก็ว่าอยู่ไม่มีใครรู้จักเขาหนูก็คือจังหูจักอยู่
สู้กับเบิ้งแน่สูเปลี่ยนเทิงในห่างเปลี่ยนเทิงพิธีก่อนเบ้าทุกขั้นตอนทุกรายการ ตั้งแต่หัวจะลดเท่ามือหนึ่งกูบอกแล้วเศร้ายางอยู่ พี่เดียวช่วยด้วยพี่แซมอยู่ไหน น้องอาอาย
ค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกับทีมงานโตเกียวมิวสิกหนูชื่นชอบใครเป็นพิเศษฮะในค่ายเพลงนี้
ค่ะ ชื่นชอบพี่สแตมป์พี่ลีโอแล้วก็พี่ซีแกมแล้วก็ครูชินจังค่
โอ้ยว่าเป็นสีม่วงขาม
มี
ะ
คุณชิจังโอ้ยน่า
เบิดค่ายอ่ะ
เบิร์ดค่าย
รักที่สุดเลย
ไม่ชอบพี่น้ำตาลเลยเหรอ
<laughs>
พี่น้ำตาลก็เสียงดีนะ
ชอบค่ะ
อยากฟังเสียงพี่น้ำตาลไหมลูก นิดนึงก็ได้นะลูก อ่ะเดี๋ยววันนี้ยังไม่ให้ร้องเพลงนะฮะเพราะว่าเรามีโชว์พิเศษให้น้องอาอายในคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกของเราในค่ำคืนนี้ ฝากพี่น้องแน่
ค่ะ อีหลาขอฝากผลงานเพลงใจสอกบนเกาะนาคีด้วยนะคะ ตอนนี้ยอดอยู่ที่2.8 ล้าน
ปาด2.8
ค่ะ
ล้าน เบิ้งศิลปินของพ่อลูกคู่ชินจังว่ามาดูเพลงคู่จังอยากวิวแล้ว ตอนนี้ครูชินจัง ปล่อยเพลง 6 เดือนทะลุ5แล้วครับ
ห้าเลยครับ
500,000วิว
พอจะบอกนาเซนจะบอก
หอดไป บ้านหอดอยู่ กูเมียให้กูอยากเอาเพลงไปขึ้นผู้แต่งให้เอาขึ้นไปซะกูว่าจะสิละ มือนี้ฝากไปแม่ซื้อตัวแน่แม่แม่เสียงวิหกกำลังรับชมทางบ้านอยู่ลูก
ค่ะ ขอฝาก เอายังล่ะ เอามา
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจูนก่อนอือดาบีดาจีจีมือนี้พอนกมาลูกพอนกฝากพ่อมาเบิ้งลูกสาวฉันเนี่ยได้ว่าฉันเพิ่นมา
ค่ะ พี่น้องอยู่ทางบ้านเด้อค่ะเด้อฝากซื้อบัตรซื้อตั๋ว มาเบิง หยังล่ะ
มาเบังอีหยังล่ะลูก
มาเบิงค่ายโตเกียวมิวสิกเด้อค่ะ
มีเสื้อร์ไผ่บ่ลูกมือนี้มีเสื้อร์ไผ่บ่เฮา
มีค่ะ
ว้าวเดี๋ยวรอติดตามกันครับผมกับน้องอะอายจากเสียงวิหกนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ